สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้ขอเป็นสายหวานสักวันหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้กินจริงๆ หอมลำไยแล้วก็หอมมะพร้าวอ่อน สองกลิ่นนี้ตีกันแบบเย้ายวนมากๆ นี่สักคำไหมคะหวานมันตามด้วยเค็ม อร่อยมาก ไปดูสูตรและวิธีการทำได้นะคะ ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ขายของ <laughs> ทำง่ายๆนะคะ สูตรป้าเล็ก ขั้นตอนไม่เยอะไม่ยุ่งยาก เดินทางลัดอย่างเดียวค่ะ แป๊บเดียวได้กิน อร่อยลำไยลูกใหญ่มากทุกคนดู โลสามห้า อร่อยมากทุกคน เพราะว่าป้าเล็กจะทำไม่หวานมากเนาะ รสชาติมันก็เลยถูกใจเราอร่อยเรากับอร่อยคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ เวลาใครทำก็ปรุงรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวหรือว่าของหวาน ปรุงรสชาติได้ตามใจที่เรากินเนาะ เพียงแต่ว่าเราไปดูเพื่อเอาส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำของเขา ดูให้รู้ขั้นตอนแล้วก็ว่าให้รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างแบบนี้ค่ะเขาเลยจะมีตำราอาหารเยอะมาก ก็เอามาดัดแปลงนะคะ ไม่ได้ทำตามตำราทุกอย่างเป๊ะๆ ก็คือดัดแปลงเอาวัตถุดิบตามที่เรามีอยู่ รอบๆตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวเราเพราะว่าแต่ละพื้นที่วัตถุดิบมันมีไม่เหมือนกันเนาะ เราจะทำตามเขาเป๊ะๆไม่ได้ มะพร้าวอ่อนค่ะ จะได้มะพร้าวอ่อนอ่ะ เขาอ่อนไปนิดนึงนะคะ ถ้าเนื้อเขาแบบว่าแข็งกว่านี้นิดนึงอ่ะ จะอร่อยกว่านี้ค่ะ อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยจริง ไม่หวานมาก เค็มกำลังดีมัน พอดีเป๊ะ เขาว่าใช้กะทิกล่อง ยืนยันความอร่อย ยืนยันความอร่อย ไปแล้วนะคะ ใครอยากทำนะคะ ข้าวเหนียวเปียกทุเรียน เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ใครอยากทำข้าวเหนียวเปียกลำไยมะพร้าวอ่อนก็ไปดูได้ที่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ วิธีทำแบบลัดๆแบบป้าเล็กไปไปดูนะคะว่าทำยังไง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกไลค์ และก็ทุกแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ